สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel วันนี้แหม่มลดาจะทำแกงส้มเกาหลี ใช้ใบหม่อนที่มีประโยชน์มากค่ะ ยอดอ่อนใบอ่อนรับประทานได้นะคะนำมาใส่ในแกงแทนการใส่ผงชูรส หรือใช้รับประทานเป็นอาหารต่างผัก ชาวอีสานจะนำไปใส่ในต้มยำไก่ ต้มยำเป็ด มีรสเด็ดอย่าบอกใครเลยค่ะ แกงส้มเกาหลีวันนี้นะคะ ส่วนผสมที่ใช้ก็จะมีเต้าหู้เป็นหลักแล้วก็ผักต่างๆ รวมทั้งใบหม่อนด้วย ต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อน ซอสเกาหลีสำเร็จรูปมีขายตามร้านขายอาหารเกาหลีทั่วไปนะคะ ใช้เพียง1ช้อนชาเพราะว่าเผ็ดมากค่ะ ลดไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวผักให้นุ่มก่อน จากนั้นแหม่มลดาใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ ต้มให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง ก่อนใส่ใบหม่อนลงไป ใบหม่อนมีโปรตีนประมาณ 18-28.8% ของน้ำหนักแห้ง มีคาร์โบไฮเดรต 42.25% ไขมัน 4.57% ใยอาหารและเถ้า 24.03% ค่ะ ถ้าชอบกิมจิก็ใส่เพิ่มความแซ่บของแกงส้มเกาหลีได้ค่ะ แกงส้มเกาหลีหม้อนี้นะคะมีประโยชน์มากมายนะคะ นอกจากเต้าหู้แล้วก็ยังมีผักรวมต่างๆนะคะ ก็จัดเป็นอาหารเจได้ด้วยค่ะ ถ้าไม่เจก็จัดหนักจัดเต็มด้วยการใส่เนื้อหมู หรือเนื้อไก่ ไส้กรอก และไข่ต้มได้ค่ะ ใบหม่อนมีสรรพคุณทางยามากมาย ช่วยขับเหงื่อ ใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ไอ แก้อาการเจ็บคอ คอแห้ง ยอดหม่อนนำมาต้มกับน้ำดื่ม และล้างตาเป็นยาบำรุงตา ใบนำมาต้มเอาน้ำใช้ล้างตา แก้ตาแดง ตามัว ตาแฉะ และตาฝ้าฟาง ทำให้เลือดเย็นและตาสว่าง